เมียกรี๊ดยอดอั่งเปาเจมส์จัดให้ตรุษจีนมาก่อนกาล จะโอนจนกว่าเธอจะรัก เจมส์เรืองศักดิ์เปย์เมียไม่หยุด ก่อนหน้านี้เพิ่งเซอร์ไพรส์โฉนดที่ดินให้เมียแบบจัดหนักในวันเกิด ครูก้อยภรรยาตั้งแต่ช่วงต้นปี จนน้ำตาไหลสุดซึ้งมาแล้ว ล่าสุดสามีดีเด่นแห่งชาติ ได้โพสต์ลงโซเชียลเป็นภาพสลิปโอนเงินให้ศรีภรรยาสุดที่รักอีก พร้อมแคปชั่นตรุษจีนปีนี้เฮียโอนให้หนู 999 บาทนะ เป็นอั่งเปาเลขสวย แฮชแท็กจะโอนจนกว่าเธอจะรัก โดย 999 เลขหลักหน้า ยังไม่ได้นับเลขหลักหลัง ด้านครูก้อยภรรยาเข้ามาคอมเมนต์กรี๊ดเลย พร้อมส่งหัวใจรัวๆบอกว่าไว้เพิ่งเห็น รักตั้งนานแล้วนะเฮีย โดยสาวจักรจันทร์อคัมศิริถึงกับเข้ามาปรบมือรัว ยกเป็นสุดยอดสามีเลย รวมทั้งมีคอมเมนต์เข้ามาแห่ชื่นชมคุณสามีกันจำนวนมาก บางก็อิจฉาคุณภรรยาอาทิ สามีแห่งชาติ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสายเปย์ชอบชอบ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่เจมส์ควรจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมสามีค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสามีดีเด่นเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอ๊ยมีความอิด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคลั่งรักแล้วหนึ่งเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ